ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ในวันนี้นะคะก็ได้เข้ามาสู่โครงการอบรมส่งเสริมพัฒนาจิตเพื่อการทำงานในรุ่นที่ 2 ของทาง HR จัดนะคะ แล้วก็ได้ร่วมกันกับคณะกรรมการจรรยาบรรณประจำมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งโครงการนี้ดีมากๆเลยนะคะ ดิฉันก็ได้เข้ามาร่วมโครงการนี้ทั้งสองรุ่นแล้วนะคะ ผลดีที่ได้จากโครงการนี้เนื่องจากทาง HR เนี่ยได้มีการส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพด้วย เมื่อเราได้กายดีแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยนะคะ เข้าสู่โครงการนี้เพื่อเป็นการดูแลจิตใจของตัวเอง เมื่อไหร่กายดีใจดี เราก็จะมีความสุข เมื่อไหร่ที่เรามีความสุข เราก็สามารถทำงานของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ มาเข้าโครงการนี้เพื่อให้ท่านได้ดูแลจิตใจของตัวเองนะคะ